ฟ้าสางที่เกาะคก สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมกิจฟิชชิ่งเช่นเคยครับ วันนี้พามาตกหมึกที่เดิมครับ เกาะล้านครับเกาะคกเกาะสากครับ วันนี้ตอนนี้ ประมาณเวลา เกือบหกโมงเช้าแล้วครับ ครับบรรยากาศเช้ามืดครับ ตอนเช้า นี่ครับ โอเคครับ เนี่ยเปิดคลิปกลางอ่าวแล้วครับ เอาละครับตัวแรก ลืมกดครับลืมกด หายท้อง โอ้ยครับ โอ้โหแต่เช้าเลย อะไรวะ ครับ ใส่ขนาดนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เห็นไหม ได้อยู่นะ เล่นหน้าเกาะนะครับ โอ้ยครับ
โอ้อยู่กับหัว
โอ้โดดเดียวเลย โดดเดียวยกเลยครับ
กินแล้วจะกินจัด ไซส์แม่งสวยๆนั่นเลยอะ ไซส์ร้อยแม่งแทบไม่เจอเลยอะ
ใช่
เฮ้ย น้ำเลย
กินแล้วครับแล้ว โดนแล้วครับ กว่าจะจับได้ยิงหลายทีครับ ช่วงนี้น้ำตาย ไม่ค่อยจับ โอ้โห ดูตัว
ว่าไม่เจอไซส์ร้อยเจอแล้ว แค่ตัวเฉยๆวันไหนมันดุดุอ่ะไม่เอาแน่ อีกแล้วครับโอ้โห
ไม่ใช่หรอก เกี่ยวอะไรไม่รู้ เกี่ยวหิน ภาษาเนี่ยไม่เนี่ย เสียงมีเสียงครับมีเสียงครับ โอ้โห เห็นได้ไงวะ
อะไรนะ
เห็นได้ไง ครับ
Okay. Yeah.
นี่ครับหมึกสดซาซิมิครับ เดี๋ยวนี้ขึ้น ไปขึ้นร้านครับ ร้านรวมเพื่อนหมึกสดซาซิมิครับ โอเคครับแค่นี้พอแล้วครับ วันนี้หาหมึกยากมากเลย ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงครับ วันนี้เอาครึ่งวันพอครับ ได้นิดหน่อยครับ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ